สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตาสาวน้อยไทยลาวนะคะ วันนี้นะคะน้องตุ๊กเองก็มาเปิดคลิปตรงที่เก่าที่เดิมนะคะ ทุกคนแล้ววันนี้ก็คือฟ้าบดซึ่งอากาศก็เย็นมีลมตลอดนะคะ เหมือนคล้ายๆแบบว่าจะมีแบบฝนตกประมาณนี้นะคะ แต่ดูจากท้องฟ้าแล้ว น่าจะฝนจริงๆอยู่ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะน้องเตงก็จะมาพูดถึงหรือว่าจะพาทุกคนมาเล่าถึง เขาเรียกว่าอะไรคนเล่าถึง 9 วัดเก่าแก่ในกรุงศรีอยุธยานะคะ ก่อนที่กรุงจะแตกนะคะ ไม่รู้ว่าสมัยก่อนนี้มีความเป็นมายังไงนะคะ แต่น้องเตงก็อยากจะศึกษาแล้วก็เรียนรู้นะคะ เพราะว่าในเมื่อว่าตุ๊กเตงจะตัดสินใจเรียนที่ประเทศไทยนะคะ ก็เลยแบบอยากที่จะเรียนแล้วก็ศึกษาให้กับประเทศนั้นๆให้มากขึ้นนะคะ ทุกคน แล้วมี FC ถามนะคะ มี FC ท่านหนึ่งนะคะ ที่ถามน้องตุ๊กเข้ามาว่า ในการเรียนที่สปปลาวอ่ะเคยสอนประวัติศาสตร์เกี่ยวกับประเทศอื่นไหมนะคะ ทุกคนคืออยากจะบอกเลยนะคะว่าเป็นแค่บางประเทศเท่านั้นนะคะ ทุกคนบางประเทศเท่านั้น แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องของการเมืองนิดหน่อยน้องเตงก็เลยไม่อยากจะเอามาพูดในคลิปนะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดู9วัดเก่าแก่ในกรุงศรีอยุธยานะคะ ก่อนที่กรุงจะแตกนะคะ ไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือไม่เรื่องจริงนะคะ ทุกคนแต่ว่าน้องเตงก็อยากรู้ไงทุกคนก็เลยแบบอยากศึกษา แต่ถ้าหากว่าวิดีโอที่น้องตุ๊กจะนำมา reaction ในวันนี้ ถ้าหากว่ามันคือเรื่องจริงก็คอมเมนต์ในใต้คลิปบอกน้องตุ๊กด้วยนะคะ แต่ถ้าหากว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ ทุกคนเพราะน้องเตงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าสมัยนั้นเป็นยังไงนะคะ ทุกคนก็เห็นในคลิปวิดีโอของพี่คนนี้นะคะ ถือว่าให้ความรู้แล้วก็อธิบายอย่างดีด้วยน้องเตงก็เลยอยากที่จะเอามานำเสนอให้กับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ให้กับคนที่ยังไม่รู้นะคะ ได้รู้ไปพร้อมกันกับน้องตุ๊กนั่นเองค่ะทุกคนแต่ว่าก่อนอื่นเลยก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปวิดีโอด้วยนะคะน้องเตงก็อยากให้ทุกคนได้รู้พร้อมๆกันนะคะ ว่าความเป็นมาจะเป็นมายังไงนะคะ ทุกคนแล้วก็วัดเก่าแก่ในสมัยนั้นนะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ที่ยังมีอยู่ปัจจุบันนะคะ ที่ทำให้แบบนักท่องเที่ยวได้เข้ามาก็คือได้มาเห็นได้มาพบได้มาเจอนะคะ ทุกคนโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
สวัสดีครับ ผมพีเทลสำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ ผมก็จะขอนำเสนอ9วัดเก่าสมัยกรุงศรีอยุธยาที่เคยรุ่งเรืองก่อนที่กรุงจะแตกมาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยครับ 1. วัดหน้าพระเมรุ วัดหน้าพระเมรุ หรือวัดหน้าพระเมรุราชิการาม เป็นวัดที่พระองค์อินในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่2รัชกาลที่ 10 แห่งกรุงศรีอยุธยา และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ คือ พระมหาจักรพรรดิได้ใช้สถานที่แห่งนี้เจรจาสงบศึกกับพม่าเมื่อปีพ.ศ.
2106 นอกจากนี้วัดหน้าพระเมรุเป็นเพียงวัดเดียวในกรุงศรีอยุธยาที่รอดจากการถูกเผาทำลายอย่างไม่น่าเชื่อ อาจเป็นเพราะว่ากองทัพพม่าได้ใช้วัดแห่งนี้เป็นที่ตั้งของกองทัพทำให้ไม่ถูกทำลายทำให้วัดหน้าพระเมรุจึงยังคงมีงานศิลปกรรมของสมัยอยุธยาแท้ๆตกทอดมาให้คนรุ่นหลังได้ชมกันนั่นเอง 2. วัดพระราม คาดว่าถูกสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 1912 ในสมัยสมเด็จพระราเมศวรทรงสร้างขึ้นตรงบริเวณที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพพระราชบิดา นั่นก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทอง วัดพระรามมีพระปรางขนาดใหญ่เห็นเด่นชัดแต่ไกล องค์ปรางก่อด้วยอิฐสอปูน เป็นสถาปัตยกรรมสมัยอยุธยาตอนต้น ที่นิยมทำเป็นพระปรางเพราะได้รับอิทธิพลแบบเขมรโบราณจากเมืองละโว ความน่าสนใจอยู่ที่บริเวณองค์ปรางประธานที่ยังคงเหลือร่องรอยการประดับตกแต่งให้ได้ชมสำหรับด้านหน้าวัดเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ที่มีชื่อว่าบึงพระราม เป็นหนองน้ำที่มีมาก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยาเสียอีกล่ะครับ 3. วัดพระศรีสรรเพชญ์ เป็นวัดหลวงในพระราชวังโบราณของกรุงศรีอยุธยา ตั้งอยู่ในเขตพระราชฐานโดยไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา เป็นวัดเพื่อประกอบพิธีสำคัญต่างๆของบ้านเมือง รวมถึงพระราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาปีละ2 ครั้ง และเก็บอัฐิของพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นต้นแบบของวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วในกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเอง เดิมที่ตั้งของวัดเป็นพระราชมณเฑียรที่ประทับของพระมหากษัตริย์ ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอู่ทอง แต่ต่อมาในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงย้ายพระราชวังขึ้นไปทางทิศเหนือต่อจากเขตวัดจรดแม่น้ำลพบุรี และยกที่ดินเดิมผืนนี้เป็นเขตพุทธาวาสและสร้างวัดพระศรีสรรเพชญ์นี้ขึ้นเมื่อพ.ศ. 1991 นั่นเอง 4. วัดมหาธาตุ วัดมหาธาตุเป็นหนึ่งในวัดที่จัดอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา เป็นศูนย์กลางทางศาสนาที่สำคัญที่สุดในกรุงศรีอยุธยา เพราะเป็นวัดที่ประดิษฐานพระบรมธาตุใจกลางพระนคร และเป็นที่พำนักของสมเด็จพระสังฆราชในสมัยอยุธยาอีกด้วย สันนิษฐานว่าวัดนี้ได้ริเริ่มสร้างองค์พระมหาธาตุขึ้นในสมัยแผ่นดินสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 1 หรือคุณหลวงพระงั่วแต่อาจจะยังไม่สำเร็จในรัชกาลของพระองค์ จนถึงรัชกาลของสมเด็จพระราเมศวรจึงทรงสร้างเพิ่มเติมจนเสร็จบริบูรณ์เป็นพระอารามแล้วขนานนามว่าวัดมหาธาตุเมื่อกรุงแตกในปีพ.ศ. 2310 วัดมหาธาตุถูกไฟไหม้เสียหายมาก พระอุโบสถและวิหารตลอดจนกุฏิสงฆ์ถูกเผายับเยิน คงเหลือแต่ซากผนังมาจนถึงทุกวันนี้ 5. วัดใหญ่ชัยมงคล วัดใหญ่ชัยมงคลถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และเป็นวัดที่นักท่องเที่ยวนิยมมามากที่สุดวัดหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยแหละครับ ตามประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่า สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทอง ปฐมกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาโปรดให้สร้างขึ้น เพื่อเป็นสำนักของพระสงฆ์และเมื่อพระนเรศวรมหาราชทรงทำศึกยุทธหัตถีชนะพระมหาอุปราชแห่งพม่า ที่ตำบลหนองสาหร่ายเมืองสุพรรณบุรีทรงสร้างพระเจดีย์ใหญ่ขึ้นที่วัดนี้ เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแห่งชัยชนะ การสร้างพระเจดีย์อาจสร้างเสริมพระเจดีย์เดิมที่มีอยู่ หรืออาจสร้างใหม่ทั้งองค์ก็ได้ ไม่มีหลักฐานแน่นอน ขนานนามว่าพระเจดีย์ชัยมงคล แต่ประชาชนเรียกว่าพระเจดีย์ใหญ่ วันนี้จึงเรียกชื่อเป็นวัดใหญ่ชัยมงคลนั่นเอง จุดสนใจของวัดใหญ่ชัยมงคลนี้คือเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในสมัยกรุงศรีอยุธยา รวมไปถึงสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น ชมเจดีย์ที่สูงที่สุดในอยุธยา ด้านหลังวัดมีตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ให้ผู้นับถือศรัทธาเข้ามากราบไหว้ นอกจากนี้บริเวณรอบๆยังมีสวนหย่อมที่สวยงามให้พักผ่อนอีกด้วย 6. วัดกษัตราธิราช ด้วยชื่อวัดว่าวัดกษัตรา อันหมายถึงวัดของพระมหากษัตริย์ หรือวัดของพระเจ้าแผ่นดินทำให้สันนิษฐานได้ว่าที่นี่เป็นวัดที่พระมหากษัตริย์ หรือพระบรมวงศานุวงศ์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง ที่ทรงสร้างเอาไว้แต่ไม่ปรากฏนามผู้สร้าง วัดเก่าแก่แห่งนี้พ.ศ. 2310 นับตั้งแต่นั้นมาจึงถูกทิ้งร้างจนได้รับการบูรณะเรื่อยมา เมื่อได้บูรณะแล้วก็เปลี่ยนชื่อวัดจากวัดกษัตราเป็นวัดกษัตราธิราชนั่นเอง 7. วัดพุทธไทยสวรรค์ ในสมัยกรุงศรีอยุธยา วัดพุทธไทยสวรรค์เป็นพระอารามหลวงที่ใหญ่โต มีชื่อเสียง และสำคัญที่สุดในรัชสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทอง ปรากฏตามตำนานว่าพระองค์สร้างขึ้นในบริเวณที่เป็นที่ตั้งพระพลาที่ประทับเมื่อทรงอพยพมาตั้งอยู่ก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนั่นเอง เมื่อเสียกรุงในปีพ.ศ. 2310 วัดพุทธไทยสวรรค์ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่ไม่ได้ถูกพม่าทำลายเหมือนวัดอื่นๆ จึงยังคงสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ ปัจจุบันนี้ยังคงมีโบราณสถานให้ชมอีกมากมาย 8. วัดวรเชษฐาราม อารามหลวงเก่าแก่อายุหลายร้อยปีแห่งนี้แปลได้ว่าพี่ชายผู้เป็นที่รัก จึงสันนิษฐานตามหลักฐานว่าเป็นวัดที่สมเด็จพระเอกาทศรสโปรดให้สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ.
2136 ณ บริเวณที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผู้ทรงเป็นพระเชษฐา และได้สร้างพระเจดีย์ประธานเพื่อประดิษฐานพระบรมอัฐิของอดีตพระมหากษัตริย์ไว้ด้วย ภายในวัดมีสิ่งที่น่าสนใจคือ พระเจดีย์ประธานก่ออิฐถือปูนทรงระฆังคว่ำศิลปะแบบสุโขทัยที่มีขนาดใหญ่โตมาก ประดับลวดลายจากเครื่องถ้วยเช่น ศิลปะที่ซุ้มประตูวัดมหาธาตุ สังเกตได้ว่าที่นี่เป็นวัดเดียวในอยุธยาที่มีคูน้ำล้อมรอบตามรูปแบบวัดในเมืองสุโขทัย 9. วัดชัยวัฒนาราม วัดชัยวัฒนารามเป็นวัดที่พระเจ้าปราสาททอง กษัตริย์กรุงศรีอยุธยาองค์ที่ 24 โปรดให้สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2173 ได้ชื่อว่าเป็นโบราณสถานที่มีความงดงามมากแห่งหนึ่ง วัดนี้เป็นที่ฝังพระศพของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรหรือเจ้าฟ้ากุ้ง กวีเอกสมัยอยุธยาตอนปลายกับเจ้าฟ้าสังวาล ซึ่งต้องพระราชอาญาโบยจนสิ้นพระชนม์ในสมัยของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ สิ่งที่น่าชมภายในวัดได้แก่ พระปรางศรีรัตนมหาธาตุ เป็นปรางประธานของวัดตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส และที่มุมฐานมีปรางทิศประจำอยู่ทั้งสี่มุม การที่สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ซึ่งเป็นกษัตริย์สมัยอยุธยาตอนปลายทรงสร้างปรางขนาดใหญ่เป็นประธานของวัด เท่ากับเป็นการรื้อฟื้นศิลปะสมัยอยุธยาตอนต้น ที่นิยมสร้างปรางเป็นประธานของวัดนั่นเอง
วัดเนาะทุกคน นี่ก็คือเก้าวัดที่ไปรับชมมาเมื่อกี้นะคะ แต่ละวัดเนาะก็จะมีความเก่าแก่แล้วก็สิ่งก่อสร้างมีความสวยสดงดงามที่แตกต่างกันไปเนาะ แล้วก็เป็นวัดที่อยู่ในสมัยก่อนเนาะทุกคน แล้วก็จนมากลายเป็นปัจจุบันนี้ทุกคน กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ให้คนรุ่นในปัจจุบันได้เห็นเนาะทุกคน ก็แต่ละวัดหั้นก็เพิ่นจะอธิบายมา แต่ละวัดหั้นก็จะมีประวัติศาสตร์เนาะ ความเป็นมาทุกคน ซึ่งตัวเองก็เรียนรู้ไปทุกคน เพราะว่าอันนี้ก็เป็นวัดของประเทศไทย ซึ่งประเทศไทยมันมีวัดหลายเนาะ ทั้งวัดปัจจุบันที่ได้สร้างขึ้นมา ขึ้นใหม่เรื่อยๆทุกคน แล้วก็ทั้งในสมัยก่อนเนาะทุกคน ที่เพิ่นยังเก็บมา แล้วก็เพิ่นก็ได้มาประดับประดาแต่งให้งามกว่าเก่าเนาะ บางวัดก็เพิ่นก็จะจัดเป็นวัดที่ว่าบ่ได้ตกแต่งหยังเลยทุกคน กลายเป็นแบบว่าในวัดสมัยก่อนให้คนรุ่นราวปัจจุบันได้เห็นเนาะ ก็ถือว่าดีเนาะทุกคนที่ประเทศไทยมีแบบนี้นะคะ ถือว่าวิดีโอนี้ก็เพิ่นให้ความคิดเห็น บ่แม่น <laughs> เพิ่นให้รายละเอียดถือว่าค่อนข้างแบบดีขนาดเลยทุกคน น้องเตงก็ขอบคุณหลายๆเนาะ อันนี้ขอยองว่าเพิ่นให้ความละเอียดแล้วก็ในการเว้าก็คือแบบชัดเจนเนาะ เข้าใจได้ง่ายเองเนาะ ก็ถ้าหากว่านะคะ แบบเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือว่าแนวใด FC ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกน้องตุ๊กแหน่เด้อเนาะ หรือว่า ถ้าหากว่าตัวเองเว้าผิดในคลิปนี้หรือว่าอีหยังเว้าบ่ดีไปตัวเองก็กราบขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะแล้วก็ถ้าหากว่าเรื่องราวในสมัยก่อนมันบ่แม่นความจริงบ่แม่นแบบนี้ตัวเองก็ขอโทษนำเนาะทุกคน เดี๋ยวตัวเองก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าฟ้าเริ่มสิฝนแล้วเนาะก็ช่วงนี้อากาศเป็นหยังบ่ฮู้เนาะตอนนี้น้องเตนอยู่ที่จังหวัดปทุมนะคะ ทุกคนก็รอเวลาในการสมัครเรียนอหย่างอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวสิขอตัวไปเก็บเสื้อผ้าก่อนเพราะว่าฝนกำลังจะตกเนาะ ค่ะจังใดก็ฝากท่านผู้ชมอุดหนุนหมูแดดเดียวของน้องตุ๊กด้วยนะคะถุง50 บาทนะคะ ทุกคนสามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากเห็นว่าน้องตุ๊กเขียนหนังสือภาษาไทยสวยมากไหมเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เข้าไปที่ชุมชนนะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะคะ ว่าน้องตุ๊กเขียนสวยไหมแล้วก็พี่ๆ FC ก็อย่าลืมให้คะแนนน้องตุ๊กด้วยนะคะน้องเตงก็อยากฝึกเขียนภาษาไทยให้สวยนะคะ ทุกคนเผื่อแบบว่าเราจะได้แบบน้องเตงก็จะได้กลายเป็นคนดังที่ว่ามีลายมือเขียนภาษาไทยสวยทั้งๆที่เป็นคนต่างชาตินะคะ โอเค เดี๋ยวเตงขอตัวลาไปก่อนนะคะ สบายดี สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่โดดี้มากๆนะคะ ที่ให้ความรู้นะคะ บ๊ายบาย